สวัสดีค่ะวันนี้แอดมินจะมาสอนวิธีการสั่งซื้อซิมและแพ็กเก็ตรายปีขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ s i m c a f e c o m จากนั้นกดสัญ,ญลักษณ์3ขีดเลือกค้นหาดีลเลอร์โดยสามารถค้นหาและติดต่อดีลเลอร์ใกล้บ้านทันได้ดีลเลอร์จะทําการส่งลิงก์ให้คุณคลิกลิงก์เพื่อทําการสมัครระบบจะขึ้นหน้าชื่อของผู้แนะนาํากดรับทราบจากนั้นระบบจะขึ้นข้อตกลงเงื่อนไขาการให้บริการอ่านเงื่อนไขและยอมรับ จากนั้นกดตกลงเลือกประเภทเบอร์ที่ต้องการเป็นเปิดเบอร์ใหม่เลืเอกแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจรายปีจากนั้นกดถัดไประบบสามารถค้นหาเบอร์ที่ต้องการได้เลือกเบอร์ที่ชื่นชอบและกดปุ่มถัดไปกรอกข้อมูลส่วนตัวจากนั้นกดถัดไปกรอกที่อย <pi> ู่ที่สามารถติดต่อได้จากนั้นกดปุ่มถัดไปเลือกที่อยู่จัดส่งเป็นที่อยู่ที่ติดต่อได้จากนั้นกดปุ่มถัดไป ตรวจสอบข้อมูลและที่อยู่จัดส่งให้ถูกต้องและกดปุ่มชำระเงินหน้าจอจะแสดงภาพ QR Code แค่ภาพหน้าจอหรือบันทึกภาพสามารถนำภาพมาสแกนจ่ายที่แอปธนาคารได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ